บ่แม่นก้านกบได้เด้อพี่น้อง
แต่ว่า มีได้ไปก้านกบเด้อพี่น้องซื้อเพิ่นครับนี่นะ มื้อนี้ว่าละอ้อมกบอีกครับนี่
อ่อม สองเฒ่า
อ้อมเสื้อมาโบก
พุ่นน่ะ
กบเป็นกิโลได้ใหญ่
มันก้นโคกมันแหลม ก็ลองเบิ่ง
อันนี้ข้างโทตาสมจิตครับนี่ สมจิตเราผูโทไว้นี่ น้ำขังแล้วมันก็เกิดผักกระแยงครับ มาหมด เอาเลย ตอนนี้หอมแล้วครับพี่น้องผักกระแยงมาพอดีหม้อกำลังแห้งกำลังคอนพอดีเอาเด้อพี่น้องบ้าน ติดก้นหม้อบ่ยาย
นี่
เอาคือพูดเป็น โคก มาเบิ่งพี่น้องอ้อมกบสูตรเด็ดปาน
ฟังฟังพี่น้อง
พี่น้อง
แซ่บๆนำกันเด้อติดก้นหม้อก็ติดพุ่นน่ะ เอ้ยคือคัก
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เอามาทงให้ทงนาครับ มาเยี่ยมเบิ่งนาโคกครับพี่น้อง เขากำลัง เป็นเล็กซี่เล็กในครับพี่น้องกำลังตั้งท้อง กำลังมาน ออกมาเยี่ยมเบิ่ง เขากันนะสำหรับมีได้เวลาออกมาเยี่ยมเบิ่งนาโคกครับเนี่ย วันนี้เราลงไปหน้าถ้ำครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่นาโคก
หาทิพย์มันก็สิบ่ฮอดมื้อแลงพู้นบ่ <laughs> เอ้า <laughs> พ่อใหญ่น้อย
เปิดกล้องแล้วบ่
สิมาหาทิพย์60หยัง
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับหลังจากกลับมาจะให้จะนา ออกไปเลาะทงแล้ว
บ่แม่นก้านกบได้เด้อพี่น้อง
แต่ว่า มีได้ไปก้านกบเด้อพี่น้องซื้อเพิ่นครับนี่นะ มื้อนี้ว่าละอ้อมกบอีกครับเนี่ย
อ่อม สองเฒ่า
อ้อมเสื้อมาโบก
แค่ดอกแค
หอมๆคือยังละแซ่บถึงดอกแค่พักนั้นพักนี้ตื่มเดี๋ยวเฮาไปพักกะแยงแน่ครับพี่น้องนี่
หลายอย่าง แม่น
อ่ะกินอ้อมกบเด้อพี่น้องมื้อนี้ โคเรียบร้อยแล้วได้ครับพี่น้องครบก็ได้นี่เด้ เสิร์ฟมาไว้แล้ว มื้อนี้ฝีมือยายปางเราเป็นคนอ้อมครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ถนัดอ่อมกบ
เฮ็ดแซ่บๆเลยยาย
จักแล้ว แซ่บอยู่น่ะ
มันต้องมีความมั่นใจนะมันจักแล้วนะเลย
เขาว่าจักแล้วแล้วมันนั่งแซ่บ
บ่ จัดไป
น้ำมันสิแซ่บ
เสิร์ฟผงชูรส โอ้ปลาแดกคือเต็มปุ๊กเถอะ ตักน้ำมาเพิ่มใหม่
เกลือก็ต้องใส่หลายแล้วพี่น้อง ตำแจ่วกันปลาแดกเอาไปสุดท้าย ของดีนะ เผ็ดเนาะ
สีเผ็ดๆจังหน่อยน้ำยังเสียบ
พอแล้วมะ
นี่ เผ็ด โอ้เผ็ดๆพะนะ
โอ้
อี
มันเต็มเลยเด้
กู
นี่มีเด้อนะ
พี่น้อง <laughs> กบเป็นกิโลได้ใหญ่
พุ่น
เอา
มันก้นโคกมันแหลม
แม่นบอกเอาสนะ
ถ้าลองเบิ่ง
ไม่อยากไปซื้อหน่วยคนแหลม
นั่นน่ะพุ่นน่ะ
โอ้เอาแม่นความดัง
โอ้หยาคกเด้
คนโคกแหลมเอาเอ้ย ไอ้ยายปางเป็นคนปรุงครับมื้อนี้เป็นคนแกงคนออม
บ่มีผาด อันได้ปางได้ออมกบ
เออให้ได้มั่นใจ 100% นะ
ยังบ่ได้เติมอีกตัว
เข้าเบอร์ยังละตำเฮ้ยดอก
ทำข้าวเบื่อเด้อเจ้าข้อยสิขัว
ยังก็เลยบาดนี้ครบแล้วบ่
ครบแล้วน้ำปลามีท่านเสิร์ฟ มันละเข้ม
มันเค็มบ่ฮะ เดี๋ยวให้ยายปางไปโคก่อนพี่น้องบาดนี้ เอาค้างยายค้างบาดนี้
ขัวเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวเอาน้ำไปก่อนเด้อ
สีสันคือคักเถอะวะ ผมได้หน่อยนี้แม่ น้ำปลาแดะโนโนขึ้นหอมห้วยห้วยหอมน้ำปลาแดะพี่น้องเลย
หัวตุ่ม
เสื้ออยู่บ่น้ำยายมันเป็นน้ำแล้วเด้โคเลย
เออมีได้สื่อ
บ่เตรียมมาไว้บ่เอาใส่ให้ยายปางโคก่อนพี่น้องไอ้บ้านนี้
แม่น จะตำข้าวเบื่อไว้โลดเจ้านะ
ได้ตัวเขาล่นเครื่องปรุงมันเอาไว้นะยาย โอ้ลมหนาวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ยอดแคบอยู่เบิ่นๆแหละ พอน้อยว่าเราไปเก็บผักกระแยงครับ โอ้เกิดมัน อันนี้ข้างโทษตาสมจิตครับนี่ ตาใหญ่สมจิตเราปลูกโทไว้นี่ กำลังจะเป็นดอกแล้วละนี่คือละนี่ห้อยเริ่มแล้วนี่เป็นละจ่อละครับ เห็นสอบนึงละ จังไรก็ได้กินโทษแต่สมจิตแล้วนี่ ว่ามันเห็นกอผักกระแยงอยู่แถวนี้แหละครับมาซ่อนตอนนั้น แล้วมีใหญ่แล้วบ่สนุก เอาไปเสื้อออมกบก่อน โอ้หมดแดงกัด มองเลยล่ะโอ้นี่เด็กก่อนนึงเห็นละ หลายกอจะได้พี่น้องแถวๆนี้แหละ ผักกระแยงครับนี่เด้ น้ำขังแล้วมันก็เกิดผักกระแยงครับ งามๆ โอ้หอมเด้ เด็ดผักกระแยงเลยยังหอมก็ดอก ไว้เสือมือหน้าครับ เนี่ยเอามันมามืด เงาเลยสันนี้ก็หอมแล้วครับพี่น้องผักกระแยง หอมกบครับมือพี่น้อง เดี๋ยวผักกระแยงกลับมาพอดีหมอกำลังแห้งกำลังคอนพอดีเอาย่ายเสือเลยบานเสือน้ำเขาเบือแล้วเด้อพี่น้องบาน สูตรใหญ่ปางมันนี่แซ่บมีแซ่บก็จังท่ามาลุ้นเด้อพี่น้องท่ามาแซ่บๆนั่นเดียวครับ
บ่แซ่บก็ปล่อยโลดพี่น้องบ่กิน
<laughs> สารภาพบ่
สารภาพเลย
ถ้ามันโพดก่อนครับยังเราพักมาเสิร์ฟอันนี้ น่ะติดก้นหม้อบ่ยาย
นี่หั่นเด้
ไม่คือพูดเป็นสีหยะๆแสดงว่าติดก้นหม้อเด่น
ไม่ติดหั่นเด้
แม่นเนาะ
พี่น้อง
เสิร์ฟลงไปสนามบันเสิร์ฟผักกันเด้อพี่น้อง
มีส่วนอันส่วนแนวเด้อพี่น้อง 1 2 3 4 5 6
โหกันพักเลยแน่บอกพี่น้องหน่อยไหม
ผักคำพูคำบงผัก กะแยงอีตูใส่แงะบักบวบ
เออเอาลง
ผักแค
พัก
ผักซีผักหอม หลายอย่างพี่น้องเลยบรรยายบ่ครบ
ลงพร้อมเดียวเลยเด้พี่น้อง เป็นระบบ
เบิ่งเอาโลดเป็นตะกินบ่เป็นตะกินเลย
เสื้อของกลางมันบอกผักคำพู คือมีพูดทำอะไร น่าไปแล้วผักกระแยงยอดนึง
ก็หอมแต่พี่น้องเลย
เอาบาน ถ้ามันสุกพี่น้องบาน
ชุกแล้วบ่พ่อน้อย
สุกแล้วละทางสุก เบิ่งพี่น้องอ่อมกบสูตรเด็ดปาง
ฟัง พี่น้อง
โอ้ยพี่น้อง มาเด้อ FC ทุกคนทุกท่านครับ มาแซ่บๆกันเดียวเด้อครับ
ไปไป
ครับครับครับ เสือพักหลายพัก
ไปที่ไปเห็น เติมไปเท่า รอพอหน่อยเห็น
เปิดกล้วยหอมงอกัน
มีฮ้อนมีฮ้อนเจอรถ
หอนว้าวฮ้อนแท้ เสียงรถไปสนีย์
ฮะ
เสียงรถ
มามีแม่นเผลอดอกให้มา พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเรามีล้นถ้วยไปใหญ่
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆน้ำกันเด้อติดก้นหม้อก็ติด
ว่าตัว ว่าขลุ่นดีๆเด้อเฮ้ยมีติดตัวเท่าเปล่าวะ
ขูดเท้าขูด พี่น้อง คนน่ะเอ้ยคือคักแต่พอหน่อย
กบอยู่ก้นหม้อวัน บักหลายนึงจ้ะ
ได้ซ้ำใด ยั่วยั่วน้ำกันเด้อพี่น้อง
บาน
หล่นแตะ มาพี่น้องมาข้าวเที่ยงแซ่บๆ
มาได้ครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมากินข้าวเที่ยงน้ำเดียวเด้อมื้อนี้เราได้นั่งกินผู้เดียวเนี่ยละยายปางถือกล้องเธอ
อันนี้เป็นตากล่องเด้อพี่น้อง
เพราะว่าลูกเขยมีอยู่ครับมื้อนี้ไปบ้านดงน้อยอยู่ไปธุระอยู่ครับ
เปิดไปธุระ
สิมือกันเด้อ
สองเท่านี่ละ
ลูกสาวกะเอาหลานน้อยอยู่ครับ นอนไม่ได้ตื่นวิทย์
แม่มะลิ
อูอยู่
แต่เป่ามันสิบ่แซ่บ เป็นจั่งใด คือนานเว้าแท้
แซ่บใจ
หอมผักกะแยงแม่นบ่
แนวนี้เลยพี่น้องแซ่บ
น่ะ
แต่ว่ามันยังฮ้อนเนาะครับ
เป็นจั่งใดฝีมือแม่ยายปาง
คันมีเป่าแห้งละฮ้อนกว่านี้
เฮ้ย เป็นตาแซ่บตาแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
ดอกแคพี่น้อง
เออคันมันร้อนก็อย่าฟ้าวไปกินมันดอกแคนั่นน่ะ
เป็นตาแซ่บนะ
พอดีที่เที่ยงเด้เนาะพอดีเที่ยง
เที่ยงพอดี
ลมวอยวอยแล้วเด้ ใส่เบ็ดปลาขาว
ว่ารถนายไปรษณีย์มาซะเนาะมื้อนี้ส่งของนำซะเนาะก็เลยแนมรถอยู่ว่าเพิ่นละมาละเอาของตอนเที่ยง
กินเลาบ่ทันมาดอกเลามาก็เอิ้นเลากินข้าวนำตั่ว บ่ร้อนดอก ลมพัดให้แล้วนั่นน่ะ
เขาก็จะติดมือจังน้อย
FC ก็สิแซ่บปานหยังแหละแซ่บนำพ่อน้อย
แซ่บดีเด้อพี่น้องอ่อมกบเสือผักสิหลายๆอย่างจังน้อยโอ้ได้การ
FC ทุกผู้ทุกคนมาเด้อ มากินนำเดียว
ว่ามันเสิร์นผัก หลายผักมีทั้งรุมว่าใหญ่
จักแหล้ว ใส่ได้หลายผักจักหอมผักอิหยังแหน่เดะ
มาเด้อครับกินข้าวเด้อ <laughs> ไปรษณีย์ขึ้นมาพอดี
ไปรษณีย์ก็มาเอาของพอดีค่ะ
พอดีแล้วฝากคลิปแล้วไปเอาของขึ้นรถซะก่อน
พ่อน้อย ไปรษณีย์มาแล้วค่ะ
ครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับ กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับมื้อนี้อ่อมกบเสิร์ฟผักหลายๆอันโอ้แซ่บครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม
ขอบคุณคะพ่อน้อยจะไปเอาของขึ้นรถซะก่อน
มาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อค่รับ เดี๋ยวเอาของขึ้นรถจังไหมก่อนครับ